สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย แต่ก่อนที่จะพูดถึงข่าวในวงการมวยโลกนะครับ ก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันด้วยนั่นคือ แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีเอ็ดนำหน้าด้วยนะครับก็เริ่มกันที่ผลการชั่งน้ำหนักของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือคู่ของออสการ์คอเดโซแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ เนาะที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับทางด้านเจสันเวสันนักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ ก็ผลปรากฏว่าทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยทางด้านออสการ์คอเดโซชั่งได้ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดหกจุดหกปอนด์เบากว่าพิกัดเล็กน้อย ส่วนทางด้านเจสันเวสันชั่งได้ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ ปอนด์ คู่นี้ก็เจสันเวสันลดรุ่นลงมานะ จากที่ต่อย หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย แต่ว่าไฟนี้มาต่อยในพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เร่งขึ้นแล้วก็ ผลจากการลดน้ำหนักไม่ส่งผลกระทบมากเชื่อว่าอาจจะมีชกโลกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับคู่นี้ครับ ส่วนข่าวต่อมาก็คือข่าวของจอห์นเรียวคาซิเมโร่นะครับ ก็ ล่าสุดนะครับได้เซ็นสัญญากับทางด้าน โปรโกกิคาเมดะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เจ้าตัวเนี่ยมีคิวจะขึ้นชก ที่ประเทศคีร์กิสถานในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เนาะ โดยจะพบกับทางด้านเคียวโนสุเกะคาเมดะ ในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัม กำหนด สิบ ยก เออ หรือว่าก็ แล้วก็ แล้วก็ชกน่าจะชกเป็นคู่ประกอบรายการเนาะ ก็ทางด้านเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าไฟต์ต่อไปของจอห์นเรียวคาซิเมโร่เนี่ยจะ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ประเทศคีร์กิสถาน ภายใต้การจัดของ คาเมดะโปรโมชั่นเออเจอกับทางด้านเคียวโนสุเกะคาเมดะตัวนี้ก็ใครหลายคนน่าจะคุ้นชื่ออยู่นะ ต่อยทั้งกับอลันเดวิดปิกัสโซต่อยกับทั้งหลุยเนรี่ก็ไม่ใช่ว่านักไม่ใช่ว่าจะเป็นนักชกที่คาซิเมโร่จะเอาชนะได้ง่ายๆนะเออเจ้าตัวยิ่งร้างเวทีไปประมาณปีกว่าด้วยสำหรับทางด้านคาซิเมโร่ครับเอ่อแล้วก็ปิดท้ายกันที่อันดับโลกล่าสุดนะครับของสาย ดับเบิลยู บี ซี ในสายนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าก็ มีรองอันดับหนึ่งอยู่หนึ่งคนเนาะเออก็คือทางด้านน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ของเรารั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะมีคิวได้ ชิงแชมป์โลกในโอกาสต่อไปในอนาคตอันใกล้ๆนี้เนาะน็อกเอาท์ก็รั้งอยู่อันดับหนึ่งในสายของ ดับเบิลยู บี ซี เอ่อส่วนในรุ่นไลท์ฟลายเวทก็ ไม่มีแล้วเออตอนแรกมีทางด้านเพชรมณีรั้งอยู่ที่อันดับสี่แต่ว่าเจ้าตัวประกาศแขวนนวมแล้วเนาะอันนี้ก็ไม่มีละในรุ่นไลท์ฟลายเวทส่วนในรุ่นฟลายเวทหรือว่าหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ก็มีทางด้านธนัญชัยจรุนพักอันดับโลกตกลงไปนะเป็นอันดับสิบแล้วจากอันดับเดิมที่อยู่อันดับแปดแล้วก็ด้านในเงียบภูเขียวก็ตกลงไปเช่นกันจากอันดับที่สามสิบก็เป็นสามสิบสี่เอออันนี้ก็ลดแบบควบภาพกันเลยทีเดียวแล้วก็ทางด้านเพชร ซี พี เอฟ เนี่ยเดือนที่แล้วอันดับที่สิบเอ็ดมาเดือนนี้ก็อันดับที่สิบสองก็ ขยับถดถอยลงไปทุกคนเลยเนี่ยแล้วก็ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ชัยน้อยวรวุฒิจากอันดับสิบสามก็ตกลงไปอยู่อันดับที่สิบสี่พงศพลปัญญาคำจากอันดับที่สามสิบก็ตกลงไปเป็นอันดับที่สามสิบสองแล้วก็สถาพรสะอาด จากอันดับที่ยี่สิบหกก็ตกลงไปเป็นอันดับสามสิบก็สรุปว่า นักชกไทยชั่วโมงนี้อันดับโลกตกลงไปทุกคนนะยกเว้นนกเอา ซี พี เอฟ ของเราคนเดียวที่อันดับโลกยังคงที่รั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งรอชิงไฟบังคับต่อไปครับ